นะ
นี่ปลูกเองฮะ
ปลูกเองทั้งนั้น
อ๋อ พื้นที่ตรงไหนบ้างวะโอ้
เนี่ยที่ป้าล้อมรั้วไว้เนี่ยค่ะ
ฮะ อืม
ก็ตามสภาพ
อันนี้ปลูกกินเองบ้างหรือยัง
ได้แจกเขาเยอะแล้วก็
ขายด้วยเหรอ อ๋อ
คือยังไม่ได้ขายถ้าตอน <laughs> เย็นๆหน่อยมันจะสดชื่นตอนวัน
อ่า
มันเหี่ยว
อืม
ก็มะเขือนี่ก็ได้เก็บขายบ้างแล้ว
ขายเลยเหรอมะเขือก็ขายได้
ขายมีคนมาขอซื้อ
อ๋อ
เดี๋ยวไว้ทำแกงขายก็เด็ดเอง
ตรงนั้นมีน้ำ
มีเนี่ยบ่อเมื่อก่อนนี่ก็จะรกมากป้าก็ลงไปถางปลูก
ด้วย อืม
ข้าวโพดเอาไว้
อืมอืมอืม
มาชิมดู
เป็นผู้สื่อข่าวรายงานมาสิ <laughs> เอาเนี่ย
ป้าดีใจมากเลย
แล้วมีหมากี่ตัวเนี่ย โอ้โหยังไงก็ไม่รู้
อ๋อหมาของ เด
นี่นี่ค่ะนี่คือครัวนะฮะเราแนะนำนี่นะฮะครัว
นี่คือครัว
นี่
ตู้เย็นใหญ่มันเสียก็เลย
โอ้โห
อุปกรณ์ค้าขายในนั้นแหละ
อ่า
ในห้องไม่มีอะไรตู้สักใบ
นี่รั้วธรรมชาติฮะ
ไม่รู้ว่า
เมื่อก่อนมันเป็นต้นไม้ไงรกมาก
หนุ่มพาทัวร์นะฮะ
มีต้น ถั่วฝักยาว
อ่า
แล้วเนี่ยป้าปลูกข้าวโพดเอาไว้
ฮะ
โอ้ น้ำมันแห้งเลยปลูกไว้เดี๋ยวน้ำมาเราก็
เอาแล้วไปเอาน้ำเราขุดน้ำจากฝั่งนู้นมาไม่ได้เหรอ
ไม่เดี๋ยวว่าหน้าน้ำหน้าฝนนี่น้ำจะเต็มตรงนี้เลย
ฮะ อ๋อ
ก็หาปลาในนี้ได้
เออ
แล้ว
รู้จักใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงฮะป้าอุ๊
แล้วนี่น้ำเต้า
น้ำเต้า
แกงเลียงได้
<laughs> นี่อะไรข้าวโพดเหรออ้อย
ข้าวโพดทั้งนั้นเลย
ข้าวโพด
จอมันต่าง
แล้วก็ป้าก็ปลูกมะเขือเทศไว้ที่ตำส้มตำขาย
อืม
ก็เป้ก็มาหยุดเนี่ยช่วงป้องกับปัด
อืม อืม
อันนี้เป็น บึง บ้านริมบึง
ๆบ่อขุดดินขายเก่าเลยมั้ง
ถ้าเขาเป็น
เออบ่อน้
เนี่ยถ้าเวลาหน้าน้ำนี่จะ มีปลาเยอะมาก
นี่เหรอ
เนี่ยป้าก็ปลูกไปหมดอ่ะ
แล้วไม้พวกนี้เอามาจากไหน
ก็ที่มี ก่อนนี่ยังกระป่าตรงดิบเลยเนี่ยเป็นต้นอย่างเงี้ยขึ้นที่ป่าจะมาบุกเบิก
ฮะฮะ
แล้วก็คลองนี่ก็น้ำโลกไม่เป็นคลองนะ
ฮะ
ป้า ช่วยกันทำ
ที่นี่ไปถึงตรงนู้นเลยเหรอ
ขึ้นมา ค่ะนี่เกิดป้าว่าตรงนี้
ำที่ล้อมรั้วไว้
ไม่ได้ทำประตู
ครับ
ไอ้ตรงนี้ก็ เอาไม้ที่มีทำตาม
พี่พวกพี่เขาไม่รู้ว่าป้าอูอยู่ที่นี่กันรู้เปล่า
อ๋อ
<laughs> อ้าวไป
ได้อยู่
ถ่ายตัวบ้านด้วยนะตัวบ้าน
ตรงนี้มันเขตตำบลอะไร
เขาเรียก
ตำบลกุ่นงงหรือว่าตำบล
ตรงนี้เขาเรียกหนองขยะค่ะ
หนองขยาด อ๋อหนองขยาดแล้ว
เข้ามา
ป้าอุ๊ดูขาวมากเลยนะ
<laughs> ป้าไม่กลัวแล้ว
อืม
วันดำอะไรก็ช่างมันอายุ60 กว่าแล้ว แต่ขอให้แข็งแรงอย่าเป็นอะไรดูนี่มือป้าเนี่ย
อืม
เห็นไหม
ถ่ายมือนี่ดูมือดูมือดูมือเป็นมือชาวไร่ชาวนาแล้วนะนี่ <laughs> อันนี้มีแผนจะปลูกอะไรไหมมีแผนจะทำอะไรไหม
ตอนนี้กล่าวไว้เดี๋ยวถ้าเด็กๆที่อยู่ก็จะให้เป็นสนามจะปลูกแต่ทางนู้น เด็กๆเขาหน่อยให้เขาไอ้นี่ อันนี้มันแบบ มันรกมากฝ่าป้าจะจัดได้ขนาดเนี้ย ก็
ผักชี
ครับเอาไว้เนี่ย
ทำมาจากไหนทำเอง
ไอ้เจ้าป้อง
เหรอ อาจจะนี่เนี่ยเดี๋ยวขอบริจาคเลยเดี๋ยวมาเลยนี่ต้นหนึ่งเดี๋ยวเราเปิดรับ
เอ๊ะเห็นหรือเปล่าวะเนี่ย
ป้าอยากได้
หืม
อยากได้อะไรฮะ
มากเลยอยากได้จานเลย
จานดาวเทียมโอเค
ไม่มีดูไอ้นั่นเลยอ่ะ
เอ๊จานเหรอได้
อยากได้จานดาวเทียม
เดี๋ยวหาให้
ไม่มีดูแสดงเลยโอ้โหอึดอัดมาก
เดี๋ยว <laughs> อยู่นี่ต้องเป็นเสื้อเหลืองฮะ
อาทานน้ำมาเอามานี่เลยเอามา
ไม่เป็นไรครับตรงนั้นก็ได้
เอา
เอาตรงโต๊ะนู่นนะครับเดี๋ยวเดินไปดู
เดี๋ยวเดินไปตรงนู้น เดี๋ยวเดินไป นี่พาทัวร์บ้านก่อน นี่เล่นของอะไรบ้างลูก
ไม่มีหรอก เอามาวางเขาเอามาเขาบอกว่าจะมา
จานใช่ไหมจานดาวเทียม นี่อะไร
เนี่ยไม้ที่เหลือๆเนี่ยป้าก็
โอ้โห
เอามาทำอย่างนี้
เฮ้ย ไม่ได้ฝังเหรออ๋อ
ตั้งเฉยๆแล้วเอาต้นไม้มามันเหี่ยวหมด
ฮะ
ก็เลยต้องเอาเข้าข้างใน
ถ่ายบริเวณบ้านนะแล้วเดี๋ยว ถ่ายตอนคุยกับเขา
ค่อยๆทำให้มันดี ด้วยสองมือของเรานี่แหละต้องค่อยๆทำ มันไม่หรูหราได้แต่ป้าอยากให้มันร่มรื่นด้วยต้นไม้
อันนี้หม้อไฟหม้อแปลงอะไรก็หรือว่าจ้ำไฟจากชาวบ้าน
เรา จำไฟเขาแล้วเราก็ต้องออกให้เขาด้วยนะ
เอาเหรอ
แล้วเขาก็ไม่ใช่ว่าชอบนะเพราะว่ามันมีการไฟตก
แล้วทำไมอ่ะหมายถึงแล้วไฟมันต้องขอเป็นของตัวเองไม่ได้เหรอ
อ๋อตอนนี้มีทางคุณเมย์บอกว่า จะ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ฮะ
80,000 ฝา
อะไรนะ
80,000 ฝาต้องเอามาจากถนนใหญ่เข้ามา
ลงเสามาจากถนนใหญ่
ค่ะ
ลงเสาอะไร
อ๋อ
ค่ะ
ต้องลงเสามันก็แพงละ
หาการไฟฟ้าแล้วล่ะ
ค่ะการไฟฟ้า
ไฟฟ้าพนัส
ค่ะ เขาบอก
ถ่ายป้าอุ๊ไม่ต้องถ่ายเรามาก <laughs> อะไรนะ80,000จริงๆเหรอพี่จาง
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันรู้แต่ว่ามันต้องลงเสาแล้วมันอยู่ห่างจากเสาเยอะมันก็ต้องลงเสา
80,000 ฝา ค่ะแล้วก็ การที่จะเข้ามานี่ก็ต้องแต่ธรรมดาแล้วที่ตรงนี้มันเป็นถนนนะคะเนี่ยถนน
ตรงนี้มันที่ตาบอดหรือเปล่ามันไม่บอด
ไม่บอดค่ะตอนนี้เป็นถนนค่ะ
เนาะ ตรงนี้มันเป็นถนนออกนู่น
อันนี้เป็นที่ของคนอื่นเขา แต่ถนนนั้นมันมีตรงมาแล้วจะมีเลี้ยว แต่ที่นี่6 โมง 6 โมงยังมืดตื้อๆเลย
อืม
แต่แดดกลางวันแรงมากกลางคืนหนาว
อืม ฮะ
ทานน้ำก่อนค่ะทานน้ำก่อน
ถ่ายข้างในดิ ให้เขาเห็นข้างในเป็นยังไง
แต่ป้าไม่อยากบอก
อ๋อไม่ผมไม่ได้บอกอยู่แต่ว่าเรามาเยี่ยมบ้าน
ไม่ อยากให้เขาเดินอันตรายมากเลยหนุ่มเหลืองทั้งนั้นเลย
เหรอ
รู้ว่าเป็นถิ่นเหลือง
อ่า
ถ่ายข้างในยังอ่ะ ถ่ายแล้วนะ โอเค
เนี่ยป้าได้มาจากต้นตาลนะเนี่ย รังนกกระจาบ ว่าเนี่ยมีคนมาชวนบอกให้ไปขายที่อมตะบอกว่าแล้วเป้นี่
เหรอ
เขาทำของ เก่งมากแล้วป้านี่จะแกงเกลืองอะไรให้เขา
อืม
ถ้ามี ของบรรทุกไปนะ
อืม
มีคนบอกว่า
แต่จากนี้ไปมันไกลถ้าจะไปอมตะมันไกล
แล้วก็เขา ทำมีฝีมือนะเรื่องตำส้มตำอ่ะ เป้แล้วเขาก็ลองอยู่เรื่อย ลองทำ
ก็ถึงบอกว่าเนี่ย
ส้มตำมะละกอทอด
ถ้ามีซาเล้งเรายัง ไปขายค้าขายง่ายเนาะไปย้ายตรงนี้ไม่ดีปุ๊บเราตรงที่อื่นแล้วเราก็ค่อยๆขยับพัฒนาของเราไปเรื่อย
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวต้องซ่อมรถก่อน
ๆอืม
อย่างเงี้ย
ตอนป้าอุ๊ส่งรูปไปให้ดู ผมยังไม่เห็นว่ามันจะเป็นสภาพแบบนี้เลย เนาะ
วันนี้ป้ามาทำเองแค่ก็ทำบ้านเสร็จแล้วก็ รอบนอกนี่มาทำเองโอ้ทั้งขยะทั้งอะไรฝ่าจะ ค่อยๆทำ
เอาเดี๋ยวผมจะคุยเป็นเรื่องเป็นราวฮะอันนี้เพื่อนจะได้รู้เรื่องด้วยนะฮะป้าอุ๊เป็นไงบ้างตอนนี้ฮะชีวิตตอนนี้มาอยู่ที่นี่ได้นานแค่ไหนแล้ว
ก็เกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีแล้วฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยฮะมีชาวนานะฮะที่เขาค่อนข้างมีฐานะหน่อยเขาฝากเงินมาให้ป้าอุ๊ 2,000 นะฮะขอออกรายการนิดนึงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณจตุพรวงศ์หงส์นะฮะที่เป็นชาวนา
อ๋อขอบคุณ นึกว่าพรหมพันธ์
ไฮเทค ฮะ ไม่ใช่เขานามสกุลผมนามสกุลไม่ใช่พรหมพันธ์นะฮะก็เดี๋ยวให้ป้าอุ๊เป็นเลยผมจริงๆผมก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันแหละ
<laughs> ค่ะขอบคุณ
<laughs> เขาเห็นรู้ว่ามาเยี่ยมป้าอุ๊ก็เลยฝากเงินมาจริงๆมีคนเขาอยากจะช่วยเหลือครอบครัวของป้าอุ๊เยอะแต่นี่เขาไม่รู้ข่าวคราวเลยนะฮะผมมาแรดก็ผมมาแรดทั้งทีเนี่ยผมก็เลยมาคุยกับป้าอุ๊ทั้งทีป้าอุ๊สบายดีตอนนี้
ร่างกายสบายดี
ร่างกายสบายดีแต่ขาวขึ้น
<laughs> ก็อยู่กลางแดดทั้งวัน
ป้าอุ๊ทำอะไรบ้างเนี่ยวันๆเนี่ยฮะ
เช้าขึ้นมานี่ต้องรดน้ำก่อน
ฮะ
รดน้ำต้นไม้
อ่า
แล้วก็ เพาะนู่นปลูกนี่อะไรอะไรแล้วก็เช้าๆก็เที่ยวไปดูว่าอันไหนงอกอันไหนเงย
นี่กล้องพี่
อืม เห็นบอกว่าขายได้แล้วของ
กล้องของเขาเขาอยู่
ขาย
พอ
ของเขา
ผักเผือก
ก็
คนละตัวกัน
มัน ขายก็คือขายกันเองเพราะว่าเรายังไม่มีที่ตั้งขายอยู่ๆจะไป
ที่นี่อยู่กันกี่คนตอนนี้
อ๋อตอนนี้ถ้าปัดก็ไม่ไปหาหมอก็มีปัดป้อง แล้วก็เป้
อืม อืม
ป้าแล้วก็ ตัวเล็ก
อ่า
ส่วนลูกสาวป้านี่ก็ นานๆมาที
อืม
แล้วก็เดี๋ยวพอเปิดเทอม ปิดเทอมใหญ่ที่โรงเรียนน้องก็จะย้าย
อืม ที่หลานจะย้ายมามีกี่คนอ่ะ
อ๋ออีก4 คนนะ
ปิ๊งปึ้งอะไรนั่นนะฮะจะมา
ปิ๊ง ปิ่น
ขาย
ขวัญ
ใช่โอ้ปลูกผักอะไรบ้าง <laughs> เมื่อกี้ไปดูแล้วฮะมันคงได้เยอะเหมือนกัน
อ๋อ คะน้าผักกาดขาวผักกาดเขียว
อ่า
เคยดองด้วยนะ นี่แล้วถ้ารุ่นใหม่ขึ้นมานี่เดี๋ยวป้าจะดอง แล้วก็พวก ผักกินใบก็คือ กะเพราและพาแมงลักอะไรก็ปลูก
อืม
มะเขือก็ แทบทุกชนิดอะแต่กำลังที่เพาะมั่งที่ได้ผล
ดูมันแห้งๆมันไม่ค่อยมีน้ำเอาน้ำมา
ต้องดูตอนเย็น
อ่า
น้ำประปา ตอนนี้ยังถ้าได้ไดโวก็ดี
น้ำประปา อ่ะนี่ไดโว่ใช่ไหมฮะ ฝากไว้ฝากไว้มีจานดาวเทียมใช่ไหมโอเคมีไดโว่ไดโว่ไปดูดน้ำจากไหน ตรงนั้นน่ะเหรออ๋อแล้วก็อยากโอ้ถ้าก็โอเค ค่าไฟป้าโอ้จ่ายเดือนเท่าไหร่ถ้ารวมให้บ้านเขา
ก็ตก1,300 1,400ค่าน้ำ500 กว่า
อืมอืม
คือเขาก็ ไม่ได้ว่าบังคับเราแต่ว่า
เราก็ต้องพึ่งเขาน่ะ
ก็ต้องพึ่งเขา
อืม
แต่ว่าบางทีไฟมันดึงๆก็จะหมดไปบ้างเราก็เตรียมใจ
อืม ตอนนี้คือป้าต้องแยกเป็นสองครอบครัวคือของพวกเด็กๆก็คือยังอยู่ที่นู่น
ยังอยู่
แล้วเมื่อไหร่จะย้ายมารวมกัน
ป้าก็ต้อง ก็ปิดเทอม
แถวนี้มีโรงเรียนใกล้ๆไหมอ่ะ
ใหญ่ มีค่ะ
มี ใกล้ๆนี้เลยเหรอ
ก็ประมาณห่างสัก5 โล
อืม
5 โล 6 โลหรือว่าจะเข้าได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องดูว่า แต่ชั้นประถมเข้าได้
ไม่คือว่าถ้าเรื่องการศึกษาอะไรเงี้ยลองปรึกษา ผู้ใหญ่ดูนะยังไง ต้องบอกนะแล้วก็จะได้บอกเพราะว่าอย่างก็เพื่อนๆกันก็จะได้ช่วยฝากให้เขาดูแลเรื่องการศึกษาอะไรพวกนี้ให้อะไรเงี้ย
ขอขอบคุณแล้วก็ป้าอูต้องขอขอบคุณ คุณจตุพรที่บอกเมื่อกี้
คุณจตุพรวงหงส์
มอง
<laughs> ชาวนายุคใหม่อ่ะ
นั่นแหละแล้วฝากขอบคุณด้วยบอกว่า
มีคนฝากความคิดถึงป้าอุ๊มาเยอะใน Facebook อ่ะ
แล้ว
แต่ว่าเราไม่ผมไม่ได้ปริ้นมาให้นะจริงตั้งใจจะมาพรุ่งนี้แต่ว่า ไหนๆวันนี้มันพร้อมแล้วมันก็มาเพราะน้องเขาก็มาช่วยรับ แล้วเดี๋ยวผมต้องไปอุดรต่อ
ขอบคุณดีใจมากเลยที่
ฮะ
ยังไม่ลืม
<laughs> ไม่ลืมหรอกจริงๆเราลำบากด้วยกันมาเราเข้าใจอยู่ป้าอุ๊ แค่อยากจะมาดูว่าเป็นยังไงบ้างเอ้ยแต่ไม้ประตูไม้สักเหรอ
ค่ะเขาให้มาค่ะทางคุณอะไร
ใช่ฮะ
คุณสายลม
อ๋อ ฮะ
ให้มาแล้วก็ช่วยเรื่องกระเบื้องมา
ครับ
ก็ได้หลายๆคนช่วยทั้งนั้นนะ ป้าเอง
<laughs> ดูบ้านร่มรื่นฮะ
ก็อยากทำให้เราลื่นกว่านี้ด้วย
น่าอยู่ อืม
ต้นไม้อะเราไม่มี อะไรเราก็เนี่ยไม้ทุกท่อนที่ตัดมาเนี่ยป้าห้ามทิ้งนะ
อืมอืม
ให้เอามาทำอะไรที่เป็นประโยชน์อันไหนทำได้ก็จะทำทุกอย่าง
ป้าอุ๊ทำอะไรอยู่ตอนเนี้ยทำอาชีพที่ตอนนี้เริ่มทำแล้วก็พอที่รายได้มาจากไหนบ้าง
ก็ ตอนนี้ป้า ไม่มีรายได้อะไรนะเพราะว่าจะค้าขายก็ ตอนนี้ยังต้องหยุดก่อน
อืม
ก็เนี่ยอย่างที่ทราบ
อ่าอ่าอ่า อืม
ก็เลยรถก็พัง เนี่ยดูสิหน้ารถยังไม่มี
อืม <laughs> เพิ่งจะไปพังใช่ไหมฮะ
ตอนก่อนนี้ก็ได้เริ่มต้นขายแค่เริ่มต้นเอง
อืม
แล้วก็มันพอมีอุบัติเหตุนี้แล้ว
เห็นบอกว่าจะปลูกเห็ดไม่ใช่เหรอ ทำเห็ด
สิ่ง อยากทำ
อ่า
สิ่งทุกอย่างมันก็ต้อง
อยากทำแล้วหมายถึงอย่างอย่าง
ทำเป็นโรงอะค่ะ
โอ้เคยมีประสบการณ์เหรอ
ก็มีที่ศึกษาน้องสาวเคยทำ
ก็ต้องมีโรงเห็ดโรงเพาะ
เดี๋ยวนี้ก็เราไม่ต้องมานึ่งเชื้อเห็ดเองหรอกซื้อเป็นก้อน
อ่า
แล้วก็คอยดูแลอุณหภูมิ มีการรดน้ำเปิด
เห็ดนี่น่าจะได้เงินเนาะน่าจะทำเงินได้
ปิด แต่ว่าต้องทำโรงอะ
ต้องทำโรง
ทำโรงแล้วก็นอกจากทำโรงแล้วก็
มานี่เลย
น้องเกดมาหาทวดมาแล้ว
มานี่เลยเก็ต นี่คือหลานที่อากงบอกว่าเหลน
เหลน
ที่อากงบอกว่าไม่ที่ไม่ได้เห็นหน้าอากงไม่ได้เห็นหน้าใช่ไหม
ค่ะ
อืมเก็ต จักรู
แล้ว
มานี่เลยตัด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 
เนี่ยก็อยากทำอีกเยอะความอยาก มันมีเยอะอยากทำ
คือต้องทำอะไรที่มันได้เงินก่อนอ่ะ
ก็บอกว่า มีที่ถ้า ซื้อรองอะไรเนี่ยปลูกมะนาวไว้เนี่ยดี
จุจ้า มันปลูกมะนาวได้ด้วยเหรอที่เนี่ย
ได้แต่ต้องใส่รองมีทางด้านหน้าก็ปลูกป้า นี่ปลูกกาดขาวถั่วฝักยาว มะเขือเทศ
ฮะ
แต่พริกกับมะละกอนี่พริกนี่ก็เริ่มละ มะละกอนี่เพิ่งจะเริ่มลงปลูกเอาไว้ ตำส้มตำขาย
อย่างน้อยตอนนี้ก็คือเราสามารถที่จะกินผักของเราเองได้
กิน ค่ะใช่ใช่
อืมอืม
ก็ทำ ก็ในอย่างที่ป้าปลูกอะไรต่ออะไรนี่ก็ได้กินได้ใช้
อืม
ประจำวันมานะ
ไม่ปลูกหมูปลูกไก่อะไรบ้างอะฮะ
ทุกอย่าง ถ้าปลูกได้ป้าจะปลูกถ้าปลูกได้ป้าจะ
<laughs> ไม่
ปลูกต้นประชาธิปไตยดีกว่า
อืมเอางั้นเลย
ให้งดงามมั่ง
เอ๊ะหนังสือป้าอุ๊ยังขายอยู่ป่ะฮะมีเห็นบอกป้าอุ๊เขียนหนังสืออะไรด้วยเปล่า
ตอนช่วงนี้ป้าเขียนเป็นเล็กๆเอาไว้นิดๆหน่อยๆก็
อ่า
มี อาจจะมีเพราะว่าทางคุณ
อืม อืมคุณบี
คุยเอาไว้
อ่าฮะ
แต่ว่ายัง
อ่าออกพร้อมๆผมแล้วกันผมก็ยังไม่ได้เขียนสักทีเลยยังไม่จบสักที
เขียน ประสบการณ์ที่ผ่านมาคือเล่าเรื่องชีวิตอะ
อืม
ทำไมบัดซบอย่างนี้ไม่รู้
อืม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 
ตั้งแต่เริ่มมาช่วงหนึ่งตอนเด็กๆก็ มีสบาย นิดๆแต่นอกนั้นทำไม
แต่จริงๆหนังสือรักเอยนี่มันก็ผมว่ามันก็ป้าอุ๊เขียนรายละเอียดไปเยอะเหมือนกันนะหมายถึงแค่นั้นก็น้ำตาไหลกัน
บท
ท่วมจอแล้ว
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่อยากจะพูดว่าเรา บางทีป้าก็คิดนะเราเนี่ย ผ่านอะไรมาเยอะนะ แล้วก็ บางทีคนที่เขาไม่รู้เขามันก็อาจจะตายไปกับตัวป้าแต่ว่า พออะไรเราได้ระบายออกมานี่เราเหมือน ที่เราลำบากแต่ยังมีคนรู้แล้วก็มีคนเห็นใจเรานะ มันก็แบบเหมือนกับลบบาดแผลตรงนั้นไปบ้างเหมือนกัน
มากเลย
ใช่
รักเอยหนังสือยังเหลืออยู่ก็ไม่รู้ป้าอุ๊
มีอยู่ที่บ้านนู้นป้ายังไม่ได้ย้ายมา
เยอะแค่ไหนฮะ
ก็เป็นโหลอ่ะ
เป็นโหล เอาไงดีอะถ้ายังคือให้คนติดต่อผมนะแล้วเดี๋ยวหนังสือมาไว้ผมแล้วเดี๋ยวผมช่วยขายให้ขายได้อะไรได้มาให้ป้าอุ๊
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วไม่เก็บไว้ทำไมล่ะ ก็แต่วันนี้มาเยี่ยมแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ไปเลยว่าใครต้องการหนังสือป้าอุ๊ช่วยป้าอุ๊ก็เดี๋ยวซื้อผ่านผมเลยละกัน
ก็ ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณหนุ่ม
<laughs> ครับ
ก็คือว่าอันนั้นเขาให้ป้า
อ่ะ
ถ้าส่วนที่ขายป้าว่าน่าจะได้เป็นทางนู้นเขาขายเลย
ไม่อันนี้ผมเชื่อ เขาให้อยู่แล้วล่ะก็แค่มันไม่กี่เล่มไม่ใช่เหรอป้าอุ๊ไม่ได้มีเป็นร้อยไม่ใช่เหรอ
ดีดีมากค่ะค่ะ แต่ครั้นี้ป้ารู้ว่ามันแบบเขาให้อ่ะ
ก็ให้แล้วจะให้ป้าอุ๊มาเก็บไว้เฉยๆเหรอเขาก็เอามาถ้ามันปันเป็นเงินได้ใครฮะเดี๋ยวผมโทรไปเคลียร์เอง <laughs> อ๋อ
ก็วันนั้นกัน
โอเคเอาก็บอกให้เขาติดต่อผมมาเดี๋ยวผมช่วยขายมันแค่ไม่กี่เล่มเองไม่ใช่เหรอ
ทางคุณบีก็ยังมีนะของที่คุณบี
ก็เอาขายตรงของป้าอุ๊ก่อนเพราะจะได้เอาเงินเข้าบัญชีป้าอุ๊โดยตรง
ป้าขอบคุณมาก
แล้วตอนนี้ก็คือหมายถึงอาชีพก็ยังเห็นบอกไปขายส้มตำด้วย
ไม่ ค่ะ
ยัง
กับพ่อป่าก็เริ่มต้นแล้วพอ
อืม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 
มีอุบัติเหตุนี่ก็เลยมันรถก็พัง ต้องพากันไปรักษาค่าใช้จ่ายอะไรจนหมดแล้ว
อืม
มันก็เลย เป็นอย่างเงี้ย
แต่วันนี้อย่างน้อยก็เราก็มีความมั่นใจว่ามีบ้านแล้วนี่คือสิ่งที่ใฝ่ฝันแล้วป้าอุ๊
ใช่ใช่ บางที ป้าก็ยัง พูดกับลูกว่าเฮ้ยใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะถ้าเรา อยู่กันเองเนี่ยเราจะตกใจอีกแล้ว
อืม
ค่าเช่าบ้าน
อืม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 ใช่ใช่
<laughs> ตอนนี้เรา ไม่อะไรแต่ก็ยังมีอยู่ทางนู้นก็ยังต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบอยู่
เดี๋ยวพอย้ายมาทางนี้หมดก็ แค่อยู่ให้รอดเท่านั้นน่ะป้ามี ความหวังว่าได้ให้เขาได้รับการศึกษา ต่อไปเขาก็ต้องสอนให้เขาว่ายน้ำก่อน แล้ว ต่อไปเขาก็ ฝันว่า
อันนี้มันสามารถขุดบ่อเลี้ยงปลาอะไรได้ไหมฮะที่เนี่ย
ตัว ไอ้นั่นมันเยอะ
มัน พื้นที่มันน้อยด้วยเนาะ
ใช่
อืม
น้อย
โรงเพาะเห็ดไอ้ที่จะเพาะเห็ดเนี่ยป้าอุ๊คิดว่ามันสามารถที่จะทำเป็นสร้างเป็นอาชีพได้เลี้ยงตัวได้มากแค่ไหน
อันนี้ป้ายังไม่เคยทำเลยนะแต่ว่าที่ศึกษาดูเขาบอกว่า
เออ
คนที่เขาทำนี่ ฐานะดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แต่คราวนี้ว่าป้าจะบอกว่า ทำแล้วดีตัวเองยังไม่เคย
ยังไม่เคยใช่ไหม
ใช่ ก็ต้องค่อยๆทำไปจากเล็กไปหาใหญ่ป้ายังเก็บเต็นท์ไว้เลยเนี่ย กะว่า <laughs> จะลองในเต็นท์ดู
อืมอืมอืม
ต้องลองดูก่อน
ก็เดี๋ยวดูว่าเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนเขามีความรู้ทางด้านเห็ดเผื่อจะช่วยสนับสนุนอะไรได้บ้างเนี่ย
อ่า
แล้วนอกจากเรื่องตรงนี้แล้วป้าอุ๊ยังมีความใฝ่ฝันอะไรอีกไหมที่แบบว่าเออ คือวันเนี้ยมองเรื่องของที่ใครๆก็อยากเห็นป้าอุ๊อยู่ได้แล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยสิ่งที่ป้าอุ๊ คิดแล้วก็คิดว่า คิดแล้วอยากจะทำแล้วก็น่าจะคิดว่าน่าจะเป็นความหวังของป้าอุ๊นอกจากบ้านแล้วเนี่ยวันนี้คือเรื่องอาชีพแหละ
ป้า ก็คือว่าอะไรที่เหมาะสมกับเราป้าอยากทำนะแต่ว่าจะให้ป้าแบบว่า อยากแล้วตัวเองยังทำเองไม่ได้
อืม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 
เหมือนจะต้องไป เหมือนกับว่าเราพูดออกไปเนี่ยคนเนี่ย
มันไม่ต้องไปเบียดเบียนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยนะอืมเข้าใจ
ใช่ใช่ก็เราก็อยากจะอะไรที่ทำได้แล้วเป็นรายได้อีกหน่อยเราก็มันก็ไม่แน่ว่าเราจะทำอะไรอะไรที่ดีสำหรับเราเราคือเรา อะไรที่เราทำได้เราก็จะทำทุกอย่าง แต่ว่ายัง มันเหมือนยังสเปะสปะอยู่ แต่ ต่อไปถ้ามันต้อง ได้ดีสักเรื่องหนึ่งอะนะ
อืม
ถ้าอันนี้ไม่ดีเราก็ทำอย่างนู้นอย่างนี้
แล้ววันนี้ทางมีทางลูกๆป้าอุ๊คนอื่นมีส่งอะไรบ้างไหมฮะ
ก็ยังมีคนมี3 คนนะคะช่วยแต่ก็พอสมควรเนี่ยเพราะเขาก็มีครอบครัวกันแล้วทั้งนั้น
อืม อืม
เพราะว่าทุกคนก็อยากจะเอาป้าไปอยู่ทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
เลี้ยงป้าคนเดียวเลี้ยงได้แต่ป้าก็ทิ้งไอ้คนที่แบบ
อืม
ไม่เป็นหลักไม่ได้
นี่เอาอากงมาด้วยเปล่า
ก็ อีกปีหนึ่งถึงจะย้ายมานี้ได้เพราะว่า
อ่ะ
อยู่บ้านลูกสาวนะตั้งราอันนั้นเขาคนจีนใช่ไหม 3 ปี
อืม
เนี่ยถ้ารูปเขาไม่สวยนะกล้องไม่ดีนะ
โอ้ยสวยสวยถ่ายไปแล้วนี่แชร์ไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อเหรอ
อ่า
พูด
เดี๋ยวนี้เร็ว น้ำนี่เป็นน้ำประปาไม่ต้องเสียตังค์
น้ำ ว่าเป็นบ่อนี้ด้วยอ่ะ แล้วก็เสียตังค์นะยูนิตละ10 บาท
มาดูหน่อยสิ ตัวเล็กมาอวดกล้องหน่อยสิ
น้องเกดมาหาทวดแล้ว
ท่องฉกมาหน่อยเอาเด็กมาเอาเด็ก
โป้มเอาน้องเกดมา
เอาเด็กมา
หาแม่หน่อย
นี่คือหลานที่อากงไม่เคยเห็นนะเหลน
เหลน น้องเกดมา
เฮ้ยทองออกมาเลยว่ะทอง หน้าไม่น่า friendly เลยว่ะ <laughs> เด็กมันกลัว
เด็กไม่ยอมให้อุ้มเลยพี่
เยี่ยวแตกอีกเหรอ น้องฟ้าเห็นบอกน้องฟ้าก็จะไม่มา
ค่ะน้องฟ้าก็ไม่แน่ เขาก็อยากมาเขาเหงา
อืม
มาบางทีวันหยุดมาแล้วก็ไม่อยากจะกลับ มา
อืม
ตอนนั้นปลูกข้าวโพดไปเต็มแล้วก็ไปหักข้าวโพดแล้วก็ย่างกินกัน
ไอเนี่ยล่าสุดที่ในไซเบอร์เนี่ยที่เขารู้เรื่องป้าอุ๊อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่คุณอานนท์เนี่ย ต้องไปหาเงิน
ค่ะ
เพื่อไปช่วยเรื่องคดีอ่ะไอเรื่องนั่นอ่ะ
เรื่อง ค่ะเรื่องฟ้อง
เป็นเรื่องฟ้อง
ค่ะ
คนในไซเบอร์ก็ช่วยกันเยอะมากนะฮะป้าอุ๊
ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเหมือนกันนะ
นั่นมันเป็นเรื่องโทษนะฮะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะฮะที่คนที่สูญเสียนะพี่รู้พี่จักรู้ป่ะเรื่องเนี้ยคือ เขาไปฟ้องค่าเสียหายใช่ไหมฮะ มันเป็นค่าธรรมเนียมศาลเหรอเขาเรียกค่าอะไร
ก็เสียค่าธรรมเนียมศาลนะคะแต่เจตนาจริงๆแล้วเพราะอยากให้มันกระตุ้นเตือนกรมราชทัณฑ์มากกว่าในการดูแลรักษาคุณหนุ่มก็รู้อยู่
อ่า อ่า อืมอืม อ่าอ่าอ่า
คือ ถ้ายังมีเรือนจำอยู่
ครับ
ก็อยากให้มีการรักษาที่ดี ทั่วประเทศเลย
เพื่อนผมเพิ่งตายไปเมื่อตอนปลายปี ที่แล้ว ปลายปีที่แล้วฮะก็เหมือนกันฮะลักษณะเดียวกันคือคนที่ตายในเรือนจำเนี่ยก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกเหมือนเดิม พอกระตุ้นก็กระตุ้นคนข้างนอกแต่ข้างในเขาก็ไม่ได้แก้ไขอะไรหรอก
ถึงมันจะเป็นเสียงเล็กๆแต่ก็ยังมีคนเคยพูดแล้วนะได้พูดแล้วนะ
อืมอืมอืม
ได้บอกแล้วนะจะไม่ฟังกันบ้างเลยเหรอ ว่าเขายังเป็นคนอยู่นะ ให้ดูแลเขาแบบคนช่วยเหลือคนด้วยกัน
คือเราไป เรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับ คนที่ตายกับการต้องไปเสียค่าธรรมเนียมศาลอีก40,000กว่าบาท
ก็ถ้าตรงนั้นเขาก็บอกไม่มีคุณอานนท์ก็จะช่วยแล้วก็บอกป้าเพราะว่าป้าไม่ได้กระตือรือร้นเนี่ย
สี่ห้าหมื่น
ไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรหรือไม่ได้แต่ถ้าได้ก็ดี
อืม ได้ก็ดี
แต่ว่าไม่ได้เพียงแต่ว่าได้ บอกว่าเจตนาคุณอานนท์บอกว่า เราสมควรทำเพื่อคนอื่นนะ
ทำ
แต่ถ้ามันมีผลกระทบมาถึงเราก็ดีถ้าได้ ก็แล้วไปแต่ว่า ถ้าไม่ได้เนี่ย ป้าก็ไม่ได้เสียใจ
อืม
แต่ก็ เสียใจที่ว่าต้องไปเอาเงินคนอื่นมาเสียเหมือนกันนะเกรงใจ
มันก็เป็นมันก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ให้สังคมได้รู้ไงว่าเนี่ยความยุติธรรมมันไม่มีเลย
ค่ะ
เราสูญเสียสามีเราและเรา จะเรียกร้องก็กลับกลายเป็นว่าเราก็ต้องไปเสียอีกนะนี่คือสิ่งที่คนในสังคมเนี่ยตอนนี้เขารับรู้กันอยู่
แล้วถ้าพูดแล้วเนี่ย ก็ยังมีคนอีกหลายคนคนแก่ที่แบบ เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ในนั้นน่ะป้านึกถึงอันนั้น
อืม
เขาเจ็บเขาปวดเนี่ย พอมันนึกถึงอากงแล้วก็เลยคิดถึงว่า คนที่เป็นภรรยาหรือครอบครัวที่อยู่ข้างนอกก็ทรมานเหมือนกันน่ะ เรารู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่อยากจะให้ มีเหตุการณ์แบบนี้อยากจะให้บรรเทาเขาบ้าง ช่วยคนในเรือนจำเนี่ยที่เจ็บป่วยก็เหมือนกับว่าครอบครัวก็ยังสบายใจนะ เรื่องผิดถูกนั่นมันอีกเรื่องหนึ่งแต่การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยไม่มีคำว่าผิดหรือถูก
อืม
มันเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ต้องดูแลรักษา ถ้าไม่อย่างนั้นคุณรักษาไม่ได้คุณเอาออกมาให้เขารักษาอีกไหมข้างนอกครอบครัวเขารักษาได้ จะอยู่หรือตายก็แล้วแต่ถ้าคุณรักษาไม่ได้
ปาร์คเอาน้อง เอาหลานเอาเหลนมาหลานมานี่สิป๊า
ปาร์คเอาน้องเกตมาให้ย่าเร็ว
มาเจอหน้าหน่อย
เรื่องพวกนี้มัน แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
ถ้าคนมีตังค์มันก็ทำได้
ใช่
เหมือนอย่างกำนันเปาะเนี่ย
สวัสดีค่ะหรือยังมาให้
เห็นไหมรักษาอยู่ข้างนอกเนี่ย
สวัสดีค่ะ
รักษาอยู่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ทุจ้าทุจ้า
รู้จ้าที่
ทุจ้าเร็ว
ไหนดูที่
แต่ถ้าคนอื่น
เกต
อยู่แต่ในคุกรักษาอยู่แต่ในคุกอะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย ชื่ออะไรลูก
อะไร
รักษาได้ก็ได้ไม่ได้ก็ตายไปอย่างนั้น
เขาชื่อ ป้าเป็นคนตั้งเองอะเกต
Get
<laughs>
get
เข้าใจทุกเรื่องดี
ใส่เสื้อสีนี้นะมีเครื่องนะเนี่ยฮะ สีเขียวใช่ไหมหรือสีเหลือง
สีไผ่
ไปได้แล้วออกกล้องแล้วบ๊ายบาย
แดงกันนะ อ่ะป้า
ไปดูแมว ดูหมาหมา
เอาไปเอาหมามาจากไหนฮะพวกเนี้ย
อ๋อคุณเมย์เขาให้มาแต่ว่าวันนี้ป้า มันเยอะมากเลยเนี่ยป้า แบบ ตอนแรกก็ล้างสะอาดไอ้ที่เขาเอามาให้อ่ะที่ฉีดที่อะไรมันหมดแล้วคันนี้ล่ะ เล่น น้ำยาล้างจานเหมือนกัน
อากงมาหาบ้างไหม
ตรงนี้นะ
เหรอ
แต่ว่า
ไม่ให้หวย
มาในฝัน
ไม่ได้ให้หวยอะไรใช่ไหม
เที่ยวนี้ก็บอกว่า
โอ้
เขามาเข้าฝันป้าเมื่อ 2-3 วันนี้เขาบอก
ไม่มาเลยพันมาตัวเป็น
วันที่28วันเกิดเลยนะ
อืม
แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเพราะว่าเนี่ยเดือนนี้ป้าเกิดวันที่28กุมภาพันธ์ แล้วเขาก็
เอา 28 กุมภา
โอนลืมไป แล้วคราวนี้เขาก็เลยบอกว่า แล้วบอกแล้วลือทำไมไม่ขับรถมาในฝันอ่ะเขาบอกโอ้ยรถบ้าอะไรเก่าเก่าเก่าเขาบอกอย่างนี้ แล้วป้าก็ตื่นขึ้นมาก็เลยเล่าให้ลูกๆเต้าๆฟัง อะไรซื้อรถใหม่ไปใครทำล้อหลุดหรือเปล่า
อากงเขาอยู่ข้างบนเขาเล่นโน้ตกาเล็กซี่เล่น iPad มีคนเผาไปเยอะ อันนี้ จะครบกี่ปีฮะ2 ปี
2ปีไปแล้ว 2 ปีไปแล้วจะครบ
จะครบ2 ปี นี่คือจะครบ3 ปีพฤษภา
อ๋อพฤษภานี้จะครบ2 ปีแต่ถ้าจำนวนปีก็จะตรุษจีน3 หน
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวป้าอุ๊นี่ฝากบอกอะไรกับคนที่ตลอดมา ยังคงให้กำลังใจป้าอุ๊อยู่เนี่ย
อ๋อ
พูดเต็มที่ฮะ
ค่ะป้าอุ๊ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ป้าอุ๊มาตลอดแล้วก็ ช่วยเหลือดูแล ใน ทุกๆสิ่งป้าอุ๊ก็ซาบซึ้งค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากๆไม่รู้จะพูดอะไรได้ดี
เอาแล้วถ้าเกิดว่าจะมีใครเขาจัดคณะมาเยี่ยมป้าอุ๊นี่ได้ไหม
อ๋อยินดีค่ะยินดี
<laughs> มาเรียนรู้วิธีการปลูกผักไง
โอ้ป้าก็ไปเรียนเขามา ป้ายิ่ง มางาหลายใหญ่เลยเนี่ยไม่ใช่ว่าบางที พ่อไปทั้งซอยมันไม่ขึ้นมาดูไม่ขึ้นสักต้นเลย
อืม
<laughs> ยาวใหม่จนเอาเช้าๆขึ้นมานี่จะมาคอยดูเอ้ยมีแล้วงอกและงอกและใช้ได้
ฮะ
ค่ะ
ก็ปลูกต้นไม้มันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งอะฮะ